อ่า <sighs> หาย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 ไปนานเลยนะ เออ นะครับ ขอสวัสดีทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ ผมสกาวนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ เกือบโออาทิตย์เลยนะเนี่ยนะ เกือบสองอาทิตย์เลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับโจสเกะ แล้วก็พวกยายบาทั้งหลายนะครับ เออในวันนี้นะผมนะก็น่าจะดูจากชื่อคลิปแล้วน่าจะเป็น Mini Review นะครับผมสำหรับมังงะที่ผมมีตอนนี้ และในอนาคตมันจะเพิ่มมาแน่ๆนะครับ เอ่อช่วงนี้ไม่ว่างนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเอ่อเอ่อไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ <coughs> ขอโทษ ไม่มีโอกาส ไม่มีหน้าที่ ไม่มีว่าง ไม่ว่างเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ปั่นมังงะอยู่นะครับกำลังอ่านไล่อ่าน แล้วก็ปั่นอนิเมะด้วยนะครับ ลิขสิทธิ์ต่างๆ ที่มันเพิ่งอนิเมะใหม่ๆอนิเมะเก่าๆที่ผมพลาดไป แล้วก็กำลังไล่ดูอยู่นะครับตอนนี้ แล้วก็ติดด้วยเรื่องการเรียนออนไลน์ที่ไร้สาระชิบหายนะครับ เออถือเมื่อกี้เสียงลมเข้านะนะครับ ช่วงนี้ก็เอาจริงๆขอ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 พูดก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้เกริ่นยาวๆไงคลิปมันจะได้ยาวๆไงเพราะ Mini Review กูก็โอเคเยอะเยอะอยู่นะเยอะอยู่ เออนะครับ ก็ช่วงนี้อากาศเย็นมาก บ้านกูสิบกว่าองศาชิบหายโอ้ยเย็นจัดๆเออนะครับ หนาวสั่นแต่กูยังเปิดพัดลมนอนจ่อด้วย แล้วก็อาบน้ำสระผมตอนเที่ยงคืนเนี่ยโอ้ยเนี่ยจมูกตันเลยมึงดูเดี๋ยวจมูกตันเลยอ่ะเออนะครับเอ่ออัปเดตกันนิดหน่อยนะครับ ก็อากาศหนาวก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าจะให้ได้ป่วยเนาะช่วงนี้โควิดก็อันตรายนะครับ ผมไม่ได้ออกไปซื้อมังงะที่ไหนเลยนะครับ จะสั่งมาเขาก็เออติดปัญหาอีกแล้วนะ ติดปัญหาหำอะไรก็ไม่รู้นะฮะเออนะครับเพราะโควิดแท้ๆเลยนะครับไม่ใช่โรคกระจอกนะครับ กระจายนะตอนนี้กระจายมากนะครับ เออมาเราเออเกริ่นกันไปพอสมควรแล้วนะครับกับช่วงใหม่ของผมก็คือมินิมังงะรีวิวที่น่าจะยาวกว่ามังงะรีวิวเป็นตอนๆเพราะว่ามินิมังงะรีวิวนี้จะเอามังงะหลายๆเรื่องที่ผมมีนะครับที่ผมมีนะในเอ่อตอนนี้แล้วก็ในอนาคต คือจะมาทำแบบว่าเป็นแบบว่าให้ดูสั้นๆ ให้ดูน้อยๆว่าผมมีอะไรบ้างแล้วก็ในอนาคตอาจจะทำอันนี้แบบเยอะๆเลยนะครับหรือไม่คนก็แบบว่าเฮ้ยเรื่องนี้นี่เฮ้ยกูอยากจะซื้อเหมือนกันนะเออแต่ไม่รู้ว่ามันดียังไงอ้าวไอ้เชี่ยนี่มันมีนี่ว่าเฮ้ยไหนมึงช่วยทำคลิปให้กูดูหน่อยดิเออได้เลยได้เลยได้เลยกูทำให้ดูอะไรอย่างงี้นะกูเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยนะครับ ก็คือในช่วงนี้ผมกำลังไล่อ่านไอ้เรื่องนี้อยู่นะครับ นี่เรื่องนี้ My Hero Academia นะครับคือจริงๆอ่ะผมว่าเป็นแฟนเรื่องนี้โคตรชอบ โคตรชอบเลยลายเส้นอาจารย์ โคเฮ เรียกอาจารย์โคเฮแล้วกันโคเฮเซนเซ่เนี่ยลายเส้นโคตรสวย สำหรับผมเนี่ยคือสวยมากนะครับชอบเป็นเออนี่เลยนะครับ คือเล่มหนึ่งนี่ก็ซื้อมาเป็นชาติกว่าแล้วนะครับซื้อมาตั้งแต่ปีปีที่แล้วมั้งครับใช่ซื้อมานานแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มี ในคลังที่บ้าน เออเดี๋ยวดิ เล่มล่าสุดอยู่ไหนวะเล่มล่าสุดที่ซื้อมาเล่มที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบสองมั้งครับ ยี่สิบสองนะฮะนี่เล่มล่าสุดที่ผมมีเนาะตอนนี้มันเอ่อยี่สิบเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับก็ที่เจ็ดยี่แปดแล้วมั้งนะครับยี่แปดยี่หกยี่หกยี่เจ็ดยี่แปดประมาณนี้นะครับ ก็จะไล่เก็บให้ครบนะครับ คือตอนแรกก็ได้ไปดูเอ่อพวกเอ่ออนิเมะมาแล้วก็ คือตอนแรกซื้อดองเก็บไว้เว้ยแล้ว คือสนุกมากทั้งลายเส้นทั้งเนื้อหาแบบว่ามันก็เพิ่มความ โอ้โหลมลมแรงจัด ถ้าเสียงแทรกอะไรก็ขออภัยจริงๆนะครับเพราะลมมันแรงมากแล้วผมก็ไม่มีที่กรอง นะครับ ให้ดูประมาณนี้เอาไหมนะครับเออนะครับลายเส้นสวยแล้วก็เนื้อเรื่องดีนะครับเก็บความเรียว ได้ดีมากถ้าสมมุติว่า ในปัจจุบันนั้นมีเด็กที่มีเอ่ออัตลักษณ์จริงๆแล้วก็ เอ่อต้องการพบเจออะไรบ้างนะครับ ก็ ตอนแรกหลังจากที่ดูอนิเมะมาก็มาไล่อ่านนะครับแล้วก็ได้หยุดไปตอนที่เอ่อซีซั่นสองมันจบ ซีซั่นสองซีซั่นสามนี่แหละนะครับจบไป แล้วพอมาซีซั่นสี่ผมก็ยังไม่ได้ตามเลยนะครับจนกระทั่งผมได้มารู้ว่าเฮ้ยอนิเมะมันสนุกนะแต่ยังไม่ดู แบบว่าลึกซึ้งขนาดนั้น ก็เลยมาตามไล่อ่านกูบอกเลยว่าสนุกชิบหาย นะครับสนุกมาก ตอนนี้ผมอ่านถึงเล่มสิบเก้านะครับ เอ่อไอ้นี่ยังอยู่เลย ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ที่คั่นหนังสือเออยังอยู่เลยนะครับอ่านถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็อะไรอ่านไปเรื่อยๆนะครับ สนุกมากสนุกจริงๆนะครับสนุกแบบโอ้โหเร้าใจสุดๆน้ำตรงน้ำตาไหลกันทั่วเลยนะครับช่วงนี้เนาะ ก็เก็บมาเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลยนะครับ แล้วก็ที่ชอบก็คือพวก artwork ทุย artwork สวยๆนะครับการเล่นกับตัวละครอะไรพวกนี้นะครับ เนาะก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ My Hero Academia นะครับ สนุกมากจริงนะครับ สนุกมากจริงๆหลายคนก็คงจะเออไอ้นั่นไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เออ อันนี้ <laughs> อันนี้กูตลกกับตัวเองมากเลยนะครับคือตอนแรกผมไม่กะจะเก็บเรื่องนี้หรอกเพราะว่า ผมเป็นแฟนแค่อนิเมะไงแล้วก็ ก็ได้ได้กระแสอะไรต่างๆว่ามังงะมันเผาอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมก็ ผมไม่ได้ซีเรียสกับลายเส้นของเอ่ออาจารย์เท่าไหร่นะครับมันเป็นลายเส้นเอกลักษณ์แต่ละคนอยู่แล้วนะครับมัน เขาเรียกไงอ่ะมันว่ากันไม่ได้นะครับว่ามันอยู่ที่เนื้อเรื่องนะครับลายเส้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้ว แล้ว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  แล้วนะครับ แล้ว มันไม่ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ออกมา ใช่เล่มยี่สิบผมทำรีวิวไปแล้วไปหาดูกันแต่จ้าโหคลิปนานนาน มันมีมาแล้วไอ้ไอ้ไอ้ของมันอะแม่งดีใช่โปสการ์ดแม่งดีสัตว์ กูเลยจัดเล่มยี่สิบเอ็ดมาด้วย นี่ไง <laughs> แล้ว ไม่ได้คิดจะเก็บกูแค่อยากได้ของแถม แล้วหลังจากนั้นแหละไอ้สัตว์ได้บานปลายเลย ผมก็ไปซื้อมาอีกเออสามเล่มรวดนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่สามเล่มนะครับก็เอ้ยห้าเล่มสินะครับถ้ารวมกับเล่มนี้ด้วยนะครับก็มีห้าเล่มนะครับ ห้าเล่มนี้ก็คือ คือซื้อเล่มยี่สิบก่อนแล้วค่อยซื้อเล่มหนึ่งนะครับเออปกติผมจะเป็นคนซื้อเล่มหนึ่งก่อนไงนะแต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับซื้อมาแล้วก็ไปสะดุดกับอันนี้ นะครับอันนี้อันเนี้ย นะครับเรื่องเรา เรื่องเรื่องสั้นนะครับของโกโตโกโตเกะนะครับอาจารย์ก็ใช่ใช่อาจารย์นะครับ เป็นเรื่องสั้นที่รวมเกี่ยวกับคิเมซุโนะยาอิบะนั่นแหละนะครับ ก็ได้มาเล่มก็เก้าสิบห้าบาทนะครับก็ เล่มนี้นี่บอกเลยว่าดีมากนะครับกระดาษดีอยู่เหมือนกันนะครับใช่ มันเหมือนกันปะวะ มันผมรู้สึกมันจะแข็งกว่านะครับ อืม แต่ภาพใครบอกอาจารย์แกวาดไม่สวยนะครับผมก็ว่าสวยอยู่นะ เออ นะครับ มันก็ไม่เกี่ยวกับคิเมซุโนะยาอิบะปะวะ ก็เกี่ยวปะผมยังไม่ได้อ่านเลยนะครับแค่มาพูดให้ดูให้ฟังเฉยๆ นะครับดูคร่าวๆไปนิดหน่อยโอเคนะครับจบไปกับคิเมซุโนะยาอิบะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เรื่องนี้เป็นเรื่องนี้ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับเพราะว่าเรื่องนี้โดยส่วนตัวชอบนะครับชอบมาก ชอบมากนะครับชอบสุดๆนะครับเป็นแนวที่ไม่เคยเจอมาก่อนถึงจะเป็นแนวโรงเรียนก็เถอะแต่ว่า แบบนี้มันไม่ค่อยมีปะวะ ใช่ไหม นะครับกับเรื่อง คาเกนโชโจโนซิกิคุงนะครับ เรื่องนี้เลยนะครับ ก็ของรักพิมพ์นะครับ ดีมากนะครับสนุก สนุกพอสมควรสนุกอยู่นะครับแล้วก็เนื้อเรื่องก็ แนวฮิวนะครับเฮฮาวาไรตี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องความ ไม่เอ่อ คือเกี่ยวกับไอ้นี่นะครับผมนะ ตัวสูงใหญ่เขียนมังงะสาวน้อยนะครับ เออนะครับแล้วก็ นะครับตอนนี้ผมมีอยู่สามเล่มนะครับเพราะว่าไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยนะจัดมาสามเล่มพออ่านได้หน่อยโอ้โหแม่งสนุกจังวะ เออมันมันอยู่ดีมันก็ spark เข้ามาในหัวว่าเรื่องนี้แหละ น่าจะสนุกผมก็เลยจัดมา แล้วก็เออสนุกจริงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสไปซื้อเพิ่ม นะครับเพราะเพิ่งจะกลับเพราะเพิ่งจะได้มาอ่านใช่ เพิ่งจะได้มาอ่านเออ แล้วก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มเพราะว่าช่วงโควิดอีกแล้วนะครับ เรื่องนี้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 เราตัดเรื่องนั้นมาแบบยันไว้เลยนะครับเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้ เรื่องนี้บอกเลยว่าสุดในสุดในปีที่แล้วมากนะครับ สุดในสุดจริงๆนะครับเรื่องนี้สนุกมากแล้วก็สนุกจริงๆ แต่ว่า นั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันต้องมีแต่อยู่แล้วล่ะนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ เอ่อ ชื่ออะไรนะ ชื่อภาษาญี่ปุ่น โกคุโฟ โกคุ ชุ ฟุดุ อะไรก็ไม่รู้นะครับ พ่อบ้านสุดเก๋านะครับ เรื่องนี้นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาสยามอินเตอร์ก็มาสี่เล่มนะครับ ผมก็เก็บจนได้นะครับ ถูกจริงนะครับ เป็นมังงะเรื่อง เกี่ยวกับ เอ่อ ไอเนี่ยนะครับ มันชื่ออะไรวะ โอ้ไม่ได้อ่านนานละ อะไรคน ชื่ออะไรวะ <laughs> เชื่อกูลืมชื่อตัวพระเอกเฉยเลย เออ โคตรเรียวอะ realistic มากตอนเนี้ยแบบเปิดดูสดเลยอะ เกี่ยวกับเคยเป็นยากุซ่ามาก่อนนะครับ แล้วก็มาแต่งงานแล้วก็ มาเป็นพ่อบ้านนะ เออ ชื่อมันชื่ออะไรวะ โหชิบหายแล้วแทบไม่ได้เรียกตัวละครกันเลยหรือไงวะ เทสึเออ เทสึคนอมตะ เออ โอ้โห กว่ากูจะหาชื่อได้ นะครับ เออ คือผม ผม ผมจะตีอย่างหนึ่งก็คือกระดาษเนี่ย มันเหลืองเร็วมากเลยอ่ะ คือผมก็เก็บอย่างดีนะครับ ผมไม่ได้เก็บแบบ เออ โดนแดดลม โดนลมอะไรนะครับ แต่ว่า ก็เก็บไว้อย่างดีนะครับ แต่ว่าแป๊บเดียว เอ้า เรื่องอื่นอ่ะ อย่างเช่นอาโบคุโนะเนี่ย กูซื้อมาโคตรนานแล้วเว้ย ดูดิ แม่งเหลืองเท่ากันน่ะ คิดดูดิ กับเรื่องนี้ที่เพิ่งซื้อแบบออกใหม่ๆสดๆอ่ะ แป๊บเดียวแม่งเหลืองแล้วอ่ะ เออ นะครับ แปลกดีเหมือนกัน นะ แต่ผมก็รักษาไม่ค่อยดีด้วยละมั้ง น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เห็นไหม ความชัดของสีเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เล่มเนี้ยเพิ่งซื้อมาไม่นานเองอ่ะ โฟกัสหน่อยลูก ฮัลโหล อ่า เนี่ย เห็นไหม แม่งเริ่มเหลืองแล้ว เออ ผมก็เก็บอย่างดีนะครับ ผมก็ไม่ได้โดนอากาศความชื้นอะไรให้ ห้องผมก็แห้งนะครับ อะไร เออ กระดาษเริ่มเหลือง นะครับ เออ แล้วก็ สิบกว่านาทีแล้ววะ อุ๊ย นานจัง นานมากเลยนะครับ เรื่องนี้อีกเรื่องนึงที่ ผมว่าสุดในปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ก็มาปีใหม่ ปี ปีที่แล้วนะครับ เรื่องใหม่ก็คือเรื่องนี้ครับผมนะ Spy Family นะครับ เอ่อ นะครับ กับคุณสนธยา นะครับ เออ ไอเนียจัง แล้วก็ คุณยอนะครับ คุณยอ แล้วก็น้องหมา นะครับ ไม่สปอยแล้วกันนะครับ แค่นี้พอนะครับ จากมิสเตอร์คอมิกส์อีกแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้ก็กระดาษก็เหลืองช้าหน่อยนะครับ ยังขาวอยู่เลย แจ่มมากนะครับ กระดาษดีสมกับราคาที่แพงๆนะครับ ก็ได้มา ผมไม่มีโปสการ์ดนะครับ ผม เอ่อ เขาจะพูดยังไงดีอะ คือมันออกมาแล้วก็ ผมก็ซื้อไม่ทันตอนมีโปสการ์ดนะครับ ใช่ มันสั่งไม่ทัน ผมเองนะ แล้วก็ไปซื้อเฉพาะตอนที่เป็นเลี่ยมมาไปซื้อที่ร้านไงเขาไม่มีโปสการ์ดให้ก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือว่าจะไล่ทยอยซื้อโปสการ์ดมาดีไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็มีเล่มที่ห้าออกแล้วนะครับ ยังไม่ได้ไปซื้อมา ญี่ปุ่นก็เพิ่งมีเล่มหกออกมานะครับ สนุกมาก สนุกจริงนะครับ เนื้อเรื่องมันไหลลื่นมากนะครับ อ่านแล้วมันลื่นจริงๆนะครับ สามารถอ่านติดต่อแบบหลายหลายเล่มได้เลยนะครับ นะสุดยอดจริงนะครับ แล้วก็เอ่อวางเกลื่อนเลยเชียว ช่างลังขายไหมเนี่ย แล้วก็นี่นี่เรื่องนี้เรื่องนี้นี่เป็นอนิเมะนะครับ ผมตื่นเต้นมากครับมหาศึกคนชนเทพนะครับ นี่ของฟินิกซ์นะครับ แพงอยู่นะครับ แพงอยู่เอ่อร้อยสี่สิบห้านะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องของกระดาษที่ดีงามนะครับ แล้วก็โหลายเส้นนี่คมแบบว่า คือแบบว่าแปลมาด้วยความรู้สึกแบบเขาเลยนะครับเนื้อดีนะครับดี ถึงจะแพงไปก็เถอะแต่ก็ดีนะครับ สุดยอดนะครับ ตอนนี้มันมีประมาณ เอ่อสี่ห้าหกเจ็ดแปดเล่มแล้ววะเจ็ดแปดเล่มนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่แต่ผมยังเก็บได้แค่สามนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ไม่ใช่ เออ ไม่ได้ออกไปซื้อ แล้วก็ไม่ว่างด้วย พอจะสั่งมามันก็ชอบหมดคือที่มัน ผมแค้นมากเลยคือผมจะไปสั่งไอ้ที่มันมีเอ่ออะไรนะโปสการ์ดหรืออะไรเนี่ยที่เป็นที่ที่ที่มันจะแถมมาด้วยเวลาซื้อคู่ใช่ไหมไอ้เชี่ยแม่งหมด แล้วกูแบบ คือมันมันชั่วแป๊บเดียวจริงๆอะเว้ยเออแล้วพอจะไปสั่งในเออในที่ต่างๆในออนไลน์ในกลุ่มอะไรพวกนี้แม่งปั่นราคาแพงสัตว์ไอ้เหี้ยสองเล่มห้าร้อยมึงบ้าว่ะใครจะซื้อวะเออโอ้ช่วงนี้มันมันปั่นราคามากนะครับ ผมเกลียดมากเลยอะแต่มันก็แล้วแต่นะครับ คือมันเป็นด้วยเอ่อนโยบายการขายของแต่ละคนนะที่จะซื้อแบบว่าตุนมาเยอะแล้วมาปั่นขายปั่นราคาขายมันแพงๆนะครับ คือโคตรเกลียดนะครับ เกลียดมาก แต่มันก็ทำไงได้นะครับ ถ้าเราอยากได้เราก็ต้องเสียนะครับ อืมนะครับ แล้วก็เอ่ออันนี้จะเป็น spin-off แล้วกันนะครับ spin-off แล้วกันกับ อันนี้นะครับของ First Aid Pro อันนี้พูดตามตรงว่า โอ้โหแบบ อันเนี้ยเนี่ยเล่มเนี้ยนะครับ ผมซื้อมา เก้าสิบ บาทนะครับ ของ First Aid Pro นะครับ ใช่ไหมใช่นะครับ ใช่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 นะครับ เล่มเนี้ยโตไปวันแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะครับ มาจากเอ่ออาชีพกระจอกแล้วไง ยังไงข้าก็เทพ ใช่วะ จากอาชีพกระจอกนะครับ เป็น spin-off นะครับของเอ่อในเรื่องนะครับ ที่จะเอาเนื้อเรื่องหลักเนี่ยนะครับ มาแต่งให้มันแบบว่าเป็นเรื่องตลกนิดๆหน่อยๆนะครับ กระดาษดีมาก กระดาษดีสัสๆนะครับ ดูวิ ผมซื้อมาโอ้ปีกว่าแล้วอะแล้วซื้อมาเรื่องแรกๆเลยนะครับ เล่มแรกๆเลยนะครับ อุลตร้าแมนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ เหลืองอ๋อยหมดแล้วนะครับ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่เรื่องเนี้ย ยังขาวจั๊วแบบ ขาวจั๊วเลยดูดิ โอ้สุดยอดอะนะครับ เออ บ้านผมมันก็ไม่ใช่บ้านที่แบบว่าปิดมิดชิดอะไรนะ ถึงจะมีความชื้นอยู่บ้างแต่ก็ไม่ทำให้กระดาษเหลืองเร็ว เห <laughs> มือนอันนี้ <laughs> ใช่ ไม่อยากไม่ไม่อยากพาดพิง เออ อันนี้อันนี้ดีนะครับ เรื่องนี้ดีแล้วก็สนุกมากนะครับ ตลกดีนะครับ เอาตัวละครต่างๆในเออมานะครับ เกี่ยวกับไอ้หัวขาวไอ้อาจิเมะใช่ไหม ฮาจิเมะเออ ใช่ แล้วก็ เอ่อแวมไพร์นะจ๊ะ เออกูยังหาชื่ออยู่กูลืมไปแล้วนะครับแต่ยังจำได้อยู่ว่าเป็นยังไงตลกดีนะครับ เอามาปั่นกันนะครับ ต่อไปก็เรื่องนี้นะครับ แล้วเนี่ยผมชอบมากนะครับ คือส่วนตัวเนี่ยชอบอะไรแบบนี้มาก เนื้อเรื่องที่มันแบบว่าพอพอพอมันจะเข้มข้นมันก็เข้มข้นพอมันจะฮามันก็ฮานะผมชอบมากเลยนะครับ กับเรื่อง Golden Kamuy นะครับ นี่ของสยามอินเตอร์อีกแล้วนะครับ แต่ว่านี้พอจะดีหน่อยนะครับ ก็ยัง ชอบยังดีอยู่แล้วก็เล่มละเจ็ดสิบบาทนะครับ แพงไหมก็ถือว่าโอเค ผมว่าเนี่ยคุ้มราคามากนะครับ เพราะว่าด้วยหนังสือที่โคตรหนานะครับ หนามาก แล้วคุณภาพกระดาษนี่ก็ก็ปกตินะครับ แต่ว่าก็ยังขาวอยู่อันนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ มีหน้าสีให้ด้วยนะครับ เกี่ยวกับเอ่อสกาโมโต้ปะสกิโมโต้สกาโมโต้ปะวะ ผู้ไม่มีวันตายชื่ออะไรวะ เออสกิโมโต้นะครับ คนอมตะนะครับ เหมือนเทสึเมื่อกี้แหละ ต่อยๆกันมา ตีๆกันมานะครับ การล่าสมบัติลายแทงทองคำนะครับ แล้วก็มี อาชิริปะวะ ผมชอบมากเลยนะ เออ นะเวลากินอาหารเขาจะพูดอะไรนะ เออ เดี๋ยวนะ ที่มันจะเป็นคำพูดอะ ที่เวลาเขากินอาหารกันแล้วจะพูดอะฮินะฮินะเออฮินะฮินะเออชอบมากเลยนะเออน่ารักดีนะลายเส้นก็สวยนะครับ คือตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นเออพวกผจญภัยอะไรพวกนี้หาสมบัตินี่คือเครียดนะครับ แม่งฮาก็ฮาเลยนะครับ หลุดก็หลุดเลยนะครับ แถมก็เหมือนจะเป็นอนิเมะทำอาหารมากกว่า <laughs> ด้วยนะครับ เออ คือตอนนี้มีประมาณสิบกว่าเล่มแล้ว แต่ผมเพิ่งมีได้แค่สองเล่มเองนะครับ ชอบมาก ชอบมากๆนะครับ อนิเมะก็ดีนะครับ อนิเมะก็ดีนะครับ แล้วก็เพลง เพลงเปิดเพลงปิดแม่งโคตรเพราะ เออ เพราะมาก นะครับ เพราะมากจริงๆนะครับ โดยเฉพาะเพลงเออภาคสองนะครับ ภาคสอง โอ พี แรกใช่ไหมครับ นั่นแหละเพราะมากนะครับ ก็ เดี๋ยวติดตามก็ไปหาดูกัน หาซื้อกัน ผมจะเก็บให้ครบเลยนะเรื่องนี้ชอบมากจริงๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีแค่สองเล่มเอง เสียดายจัง ผมไม่ได้ออกไปซื้อไง ผมมัวแต่เก็บเรื่องอื่นอยู่ เพราะเรื่องนี้มามันก็ ไม่ค่อยอ่าน ไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่เสียดายมาก แล้วก็ สิบเก้า นาทีแล้ว โอ้โหเร็วมาก เร็วจริงๆเวลานะครับ พูดไปเพลินๆเลยนะครับ แล้วก็เออมีอันไหนอีกว่าที่ยัง อันนี้ อันนี้ อันนี้นี่ อันนี้จะเป็น Overlord นะครับ Overlord เป็น เออเขาเรียกอะไรอะ Spin Off อีกสองอันนะครับ ก็ของ Phoenix เหมือนกันครับ ถึงเล่มจะบาง ราคาจะแพงนะครับ เหมือนราคาปกติแกจะเริ่มที่ร้อยห้าเอ้ยร้อยสี่สิบห้าแพงชิบหาย แต่ผมก็ซื้อครับเพราะว่าชอบเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้คิดจะเก็บนะครับ ไม่ได้คิดจะเก็บมังงะเลือกจะเก็บในอนาคต อันนี้ <laughs> ตัดเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นราชาอมตองนะครับ จะเป็นเรื่องราวต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวแบบต่อกันเลยนะครับ แบบว่าคือเป็น spin-off ที่จะมาพูดแยกเกี่ยวกับอันนี้งานพิธีกีฬาสีนะครับ แล้วก็จะมีเอ่ออะไรต่างๆมากมายนะครับ วัดความรู้มันก็จะต่อๆกันนะครับ เป็น spin-off ที่เนื้อเรื่องต่อกันนะครับ แล้วก็ลายเส้นก็น่ารักอยู่นะครับ สวยอยู่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเอ่ออาคิระอาคอกคอกอะไรก็ไม่รู้ Overlord Comics à la carte นะครับ อันนี้จะใช้เอ่อนักวาดหลายคนนะครับ เห็นไหมคนวาดการ์ตูนจะมีหลายคนมากนะครับ มีคนลงสีคนเดียวกันวาดปกคนเดียวนะครับ จะมีหลายลายเส้นนะครับ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็สนุกนะครับ สนุกปั่นปั่นสัสๆเลยแหละอันนี้อันนี้ปั่นมากนะครับ เอาซะความน่ากลัวความความขลังของ Overlord นี่เกือบจะหายไปนะครับ แต่ว่าก็สนุกนะครับ ใช่สนุกนะครับ ตอนแรกผมงงเลยนะเอออ่านตอนแรกโอ้ลายเส้นแม่งโคตรสวยเลยหลังๆทำไมมันเริ่มเป็นการ์ตูนการ์ตูนวะอ้าวเฮ้ยทำไมลายเส้นมันแปลกไปวะอะไรเงี้ยการ์ตูนแก๊กนะครับ ก็จาก Phoenix นะครับสองเล่มนี้ร้อยห้าสิบบาท แฟน Overlord นี่น่าจะต้องเก็บนะครับ ผมก็เป็นแฟนประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็จัดมาแพงชิบหายนะครับ แต่ก็เอาสนุกดีนะครับ ต่อไปก็เอ่อหมดแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นแค่ส่วนเดียวที่ผมมีนะครับ ส่วนเดียวจริงส่วนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมมีนะครับ เอ่อโอ้อันนี้เลย อันเนี้ย อันเนี้ยบอกเลยว่าอันเนี้ย ผมโคตรอยากได้เลยเว้ย โคตรโคตรอยากได้ แล้วเป็นอนิเมะเป็นมังงะเก่านะครับ มังงะเก่าเลยนะครับ มันก็ไม่เก่าแบบขนาดเก่าเกลอะนะครับ แต่ว่าก็หายากนะครับ คือผมอะคือตอนแรกผมแบบอยากได้ว่ะแต่มันหาไม่ยาก เอ้ยมันมันหายากนะครับ หายากผมไปตามหาทางออนไลน์ตามหาทางกลุ่มตามหาทางอะไรพวกนี้นะครับ หาไม่ได้เลยเว้ย แล้ววันนั้นว่ะ วันนั้นอะ จบจากเอ่อรอดอแล้วก็พอเข้ามาในเอ่อเพจของสยามอินเตอร์เขาโพสต์ว่าเขา กลับมาทำต่อเว้ย คือเรื่องนี้ ถึงชื่อจะออกเป็นเอ่อ ชื่อมันออกเป็นหนัง หนังละครน้ำเน่ามากเลยเส้นทางชีวิตลิขิตหัวใจนะครับ โคยฮะ อาเมะ กาลิโนะ สำเนียงอ่านญี่ปุ่นกูสุดยอดมากนะครับ คือเรื่องเนี้ยสนุกมากนะครับสนุกจริงๆนะครับ คือผมจำตัวละครไม่ได้แล้วอะแต่ผมจำเนื้อเรื่องได้นะครับ เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับที่ เออไปชอบตาลุงคนหนึ่งที่ร้านอาหารนะครับ คือไปชอบแบบด้วยความรักเสน่หาเลยนะครับแล้วก็คุณลุงคนนี้เป็นคือเป็นลุงเลยเป็นแบบคุณลุงในญี่ปุ่นเลยนะครับที่แบบว่าจะจามเสียงดังจะมีกลิ่นตัวแบบคุณลุงอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเล่นตามปมนั้นไปนะครับ เป็นเรื่องความรักที่บริสุทธิ์นะครับโหชอบมากเรื่องนี้ชอบมากนะครับคือผมมีแค่เล่มสี่เล่มเดียวไว้ตอนนี้คือผมจะไล่เก็บเล่มหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่นะครับ เล่มมาร้อยห้าสิบบาทโคตรแพงแต่คุณภาพโคตรดี กระดาษดีมาก กระดาษเหมือนรับพิมพ์ธรรมดา <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้แซะแต่พูดจริง คือกระดาษเดียวกันเลยอะ นักพิมพ์เล่มละอานี่นี่เอ่อไอ้นักเขียนหน้าตาในโนสกิเล่มละหกห้านะครับเล่มละหกห้านะแต่กระดาษเดียวกับอันนี้เลยอะนะครับกระดาษคุณภาพเดียวกันเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าคุณค่าทางใจมันถึงมันจะแพงผมก็จะเก็บนะครับ อันนี้ก็จัดมาแค่เล่มสีเล่มเดียวนะครับ เล่มสีเล่มเดียว นะเล่มหนึ่งสองสามเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังตอนมีตังค์แล้วกันตอนนี้ไม่มีตังค์ไม่มีโอกาสไปไหนด้วยนะครับติดโควิดนะครับ ก็ ปีเตอร์สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องนี้แล้วกันเรื่องนี้ดีนะครับดีมาก จิตใจพองโตหัวใจพองพลานเลยนะครับ พูดอะไรกูวะ ครับ ตอนนี้ก็ ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับกับทั้งหมดที่พูดไปก็จะมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ไม่รู้เท่าไหร่ พูดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปอ่าน My Hero Academia หรือ Boku no Hero Academia ต่อนะครับ น่าจะอ่านให้จบเลยนะครับแล้วก็ โจสเกะ สั่งมาเห็นน่ารักดีก๊อปเกรด เอ นะครับน่ารักดีนะ ผมชอบโจโจ้เหมือนกันนะเออว่าจะหาเก็บอยู่แต่ว่ามันเก่าแล้วนะครับ โจโจเลียนก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้น่าสนุกขนาดที่ผมจะต้อง เก็บเหมือนกันนะครับแล้วก็สตีวอลลันก็ อ่ามันมีเซ็ต หลายพันอยู่นะครับเซ็ตกล่องของมันนะครับผมก็ว่าจะเก็บอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่มีตังค์เหมือนกัน <laughs> พูดทำไมวะ เออ ก็ เดี๋ยวถ้าว่างๆ ก็จะลงคลิปนะครับว่างๆจากการเรียนออนไลน์แล้วก็ว่างๆจากการปั่นอนิเมะกับอ่านมังงะก็จะลงคลิปเล่นเกมในเอ่อโทรศัพท์หรือว่า อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะครับ ช่วงนี้ก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปเลย คนที่ติดตามอยู่ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็คนที่ติดตามในอนาคตก็มาเหอะนะจ๊ะ ไม่ได้ห่างหายไปไหน ยังอยู่แต่แค่ไม่ว่างเท่านั้นเองนะครับ ส่วนโปรเจกต์ ผมมีโปรเจกต์ใหญ่อยู่เว้ย แต่ไม่ไม่ได้มีโอกาสทำสักทีด้วย เหตุการณ์อะไรต่างๆอ่ะที่มันไม่เอื้ออำนวยสำหรับกูแม้แต่น้อยเลยอ่ะ สิ่งที่กูคิดสิ่งที่กูหวังมันไม่เป็นจริงสักอย่างเลยเว้ย ไอ้สัตว์ แต่ไม่เป็นไร ถ้าไม่นานเกินรอไม่เกินปีนี้แน่ ช่องกูจะต้องเติบโตและโด่งดังชิบหาย แบบว่าโด่งดังแบบ โอ้จงแบบโอ้เชี่ยนี่มันดังจังวะชิบหายเอ้ยอะไรเงี้ย บ้าเปล่านะครับ ก็รอรอดูกันต่อไปนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับสำหรับเอ่อมินิมังงะรีวิวในคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างจากการเรียนออนไลน์หรือทำนู่นทำนี่ทำนั่นอาจจะทำเป็นตอนสองต่อนะครับ หรือไม่ก็จะถ้าใครคอมเมนต์ว่าอยากให้ดูแบบว่าเออเจาะลึกกับเรื่องไหนเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างก็เมนต์กันได้นะจ๊ะลูกจ๋านะครับก็อยากจะทำอยู่เหมือนกัน ก็ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าคลิปหน้าไม่รู้จะเป็นคลิปอะไรไม่รู้จะทำอะไรด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมนะ สวัสดีครับ ไปทีเถอะ